สวัสดีครับ พบกับวิดีโอ เพื่อการศึกษาของครู Prayong หันตุลานะครับ ผลิตขึ้นมาเพื่อเกี่ยวกับการศึกษาเกี่ยวกับการสอนนักเรียน นะครับ ไม่ได้ผลิตขึ้นมาเพื่อที่จะ โชว์ผลงานหรือประกวดหรืออะไรทั้งนั้นนะครับ เป็นการสอนนักเรียน นะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้ที่สนใจกันแล้วกันนะครับ วันนี้พูดถึง วิดีโอเกี่ยวกับ คำไวยพจน์ นะครับชุดที่เก้า คำไวยพจน์ก็คือคำที่มีความหมายเหมือนกัน นะครับวิดีโอนี้พูดถึงป่า คำว่าป่า ความหมายที่มีเป็นคำว่าป่าใช้แทนคำว่าป่ามีเยอะอรันอารัน บันทึกเอานะครับ จะได้มีประโยชน์เกี่ยวกับการถอดคำประพันธ์หรือใช้ในการแต่งคำประพันธ์นะครับ พนาพนาวันพนาลี ส่วนมากมันจะคล้ายๆกันนะครับ พนาเวศพนารามพนาดอนพนันดอนพนัด พนาสนพนาสันไพรสันไพรสนพวกนี้นะครับพงไพร ไพรี ไพรศรีพงพีไพรวัน เถื่อนเห็นไหมเข้าเถื่อนอย่าลืมพาแสดงว่าเข้าป่าอย่าลืมพาเป็นสำนวน สำนวนไทยนะครับ บันทึกสวยๆอย่าเขียนผิดนะครับเขียนผิดความหมายผิดภาษาไทย วรรคตอนให้สวยๆงามๆ บรรทัดละหกคำอย่างเงี้ยแล้วก็ให้มันตรงกันตรงกัน อะไรที่มันสวยมันงามนักเรียนคิดเองนะครับไม่จำเป็นต้องให้บอก เขียนครึ่งบรรทัดสวยๆ คำสุดท้ายอ่านว่าอะไรครับคำสุดท้าย อะตะวีตะตอปตักนะครับ อัตวี อัตวีแปลว่าปะ กลับมาดูใหม่ได้นะครับ คำไวยพจน์ชุดที่สองสำหรับวิดีโอนี้นะครับ คำว่าภูเขา อันนี้ในงานประพันธ์เนี่ยจะมีเยอะ พนม อำเภอพนมไพร พนมแปลว่าภูเขาไพรแปลว่าป่า ภูภูผา คีรีคิริ บรรพต บรรพตา ทั้งหมดนี้คือคำไวยพจน์ คำที่มีความหมายเหมือนกัน วิดีโอชุดนี้พูดถึงภูเขา มีหลายคำนะครับ ต่อไปนะครับคำว่าปลา ปลา นะครับ มัจฉา มัจฉา ปลา <coughs> มัจฉาชาติ มัตสยา มัตสยาเขียนได้ สองแบบนะครับ บาลีไหม บาลีสันสกฤต สันสกฤตมีสอสลา สฤษีนะ มัตสยาตัวบรรทัดที่สอง คำไวยพจน์ชุดที่เก้า คำไวยพจน์คือคำที่มีความหมายเหมือนกัน นะครับ ไม่ทันกลับมาดูใหม่ นะครับ เป็นวิดีโอที่ทำขึ้นมาเพื่อใช้สอนนักเรียนนะครับ